สวัสดีแฟนๆมวยปล้ำทุกท่านด้วยนะครับผมการเป็นนักมวยปล้ำอาชีพนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อย่างใดนะครับผมโดยเฉพาะการทำงานเป็นนักมวยปล้ำกับสมาคมใหญ่ระดับโลกอย่างสมาคม WWE เป็นต้นนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าต้องอดทนฝ่าฟันอุปสรรคมาอย่างยากลำบากเลยนะครับกว่าที่พวกเขาเหล่านี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จได้นะฮะซึ่งมีนักมวยปล้ำหลายคนนะครับที่เมื่อได้เข้ามาทำงานร่วมกับ WWE แล้วเนี่ยก็ไปได้ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่จนกระทั่งสุดท้ายนะครับก็ต้องถูกไล่ออกหรือว่ายกเลิกสัญญาว่าจ้างกันไปนั่นเองนะครับผมโดยจากเบื้องลึกเบื้องหลังของสมาคม WWE นั้นเนี่ยครับที่เราได้สืบค้นมาพบว่ามีนักมวยปล้ำดังๆในยุคปัจจุบันในหลายคนเลยครับที่เคยเกือบจะถูกไล่ออกมาแล้วเหมือนกันนะครับผมบอกได้เลยว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยไม่ธรรมดาและไม่น่าเชื่อเลยครับว่าพวกเขาจะผ่านช่วงเวลาเหล่านี้มาจนพลิกกลับมาโด่งดังในภายหลังได้นะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังกันต่อเลยครับผมกับ 5 นักมวยปล้ำชื่อดังของสมาคม WWE นะฮะที่ในอดีตเนี่ยเคยเกือบถูกไล่ออกมาแล้วครับผม อันดับที่ 5 นะฮะเปิดมาด้วยคนแรกกับนักมวยปล้ำนามว่าไททัสโอนิลนั่นเองนะฮะเจ้าของฉายานักวิ่ง4คูณ100สะดุดขี้ตามดมุดเข้าใต้เวทีนะฮะถ้าถามว่าใครเป็นคนให้ฉายานี้แล้วก็ผมเองนะฮะเพิ่งคิดออกเมื่อกี้นี้เลยก็พูดเลยนะครับผมนักมวยปล้ำอาชีพสังกัดสมาคม WWE นะฮะอดีตแชมป์แท็กทีมและถึงแม้ว่าบทบาทบนสังเวียนมวยปล้ำของไททัสโอนิลเนี่ยนะครับจะไม่ได้จัดว่าอยู่ในระดับสูงมากนักนะฮะแต่ก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยสร้างตัวตนให้ตัวเองได้ดีพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็เขาคนนี้เนี่ยครับก็ได้ทำงานในเบื้องหลังของสมาคมอีกด้วยครับผมควบคู่กับตำแหน่งการทูตของสมาคมนะฮะในการประชาสัมพันธ์แล้วก็ออกงานการกุศลต่างๆอีกมากมายครับผมแต่ถ้าว่าครั้งหนึ่งนะฮะคุณพี่ไททัสโอนิลของเราเนี่ยนะครับเคยเกือบจะถูกไล่ออกมาแล้วนะฮะโดยย้อนกลับไปในปี 2016 ครับในวันงานพิธีเกษียณหรือ retire ของสุดยอดนักมวยปล้ำอย่างแดเนียลไบรอันนะฮะที่ในค่ำคืนนั้นเนี่ยนักมวยปล้ำและผู้บริหารได้ออกไปหน้าเวทีเพื่อแสดงความเคารพต่อแดเนียลไบรอันกันนะฮะในค่ำคืนนั้นเนี่ยมีวินส์แม็กแมนท่านประธานบริษัทสูงสุดของ WWE ก็ออกมาร่วมงานด้วยเช่นกันนะฮะเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างปกติดีครับผมจนกระทั่งช่วงเวลาที่เดินกลับเข้าไปหลังเวทีนะครับไททัสเนี่ยนะฮะดันไม่รู้ว่านึกสนุกอะไรขึ้นมาครับพี่แกจึงเดินไปดึงแขนป๋าวินส์นะฮะจนหลายคนที่ยืนอยู่กันตรงนั้นเนี่ยครับก็ต่างตกใจกันไปตามๆกันนะฮะซึ่งมันก็เป็นข้อห้ามของทางสมาคมอยู่แล้วว่าห้ามแตะตัวประธานบริษัทนะครับในแง่ของเรื่องมาตรการความปลอดภัยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วกันอยู่แล้วครับแต่ว่าตัวไททัสเนี่ยนะฮะก็ยังทำอีกนะฮะอารมณ์เหมือนจะทำเป็นล้อเล่นหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมากๆนะฮะในมุมมองของทางสมาคมนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามกฎระเบียบครับไททัสโอนิลเนี่ยครับจึงถูกพิจารณาให้ออกจากสมาคมหรือถ้าพูดตรงๆก็คือป๋าวินส์บอกว่า you're fired นั่นเองนะฮะก็คือแกโดนไล่ออกนะครับผมแต่ว่าทางด้านของไททัสเนี่ยก็ยังโชคดีที่ Triple H นะฮะได้เข้ามาขอไว้นะฮะว่าอย่าไล่ไททัสโอนิลออกเลยนะฮะแค่ลงโทษแบน60 วันก็พอครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็คุยกันได้สักพักทางสมาคมจึงยินยอมนะฮะและด้วยความที่ยังมีเมตตาของ WWE นะฮะจึงลดโทษให้เหลือแบนแค่30 วัน แม้เราเกือบจะไม่ได้เห็นเหตุการณ์ไททัส World Slide แล้วครับท่านผู้ชมครับแหมโชคดีจริงๆขอบคุณ Triple H มากๆเลยนะที่ช่วยยื้อเอาไว้นะครับเป็นส่วนสำคัญในการช่วยสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในวงการมวยปล้ำเลยทีเดียวนะฮะดูกี่รอบผมก็ขำเลยดูสิดูนี่สิมันสะดุดอะไรของมันมันมุดเข้าไปข้างใต้ได้ยังไงวะโคตรเท่เลยนะครับ อันดับที่4นะครับผมมากันที่นักมวยปล้ำคนที่2กับสาวน้อยสุดสวยคนนี้นะครับกับอเล็กซ่าบลิสนั่นเองนะฮะปัจจุบันเนี่ยเธอก็เป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำหญิงชั้นนำของสมาคม WWE ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคว้าแชมป์โลกหญิงของทั้งค่าย Raw และ SmackDown มารวมกันก็หลายสมัยแล้วเช่นกันนะฮะอีกทั้งเธอเนี่ยก็ยังได้สร้างโมเมนต์ดีๆมากมายนะฮะตลอดการทำงานร่วมกับสมาคม WWE จนถึงปัจจุบันนี้ครับผมแต่ถ้าว่าความสำเร็จของอเล็กซ่าบลิสเนี่ยในทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ได้มาโดยง่ายแต่อย่างใดเลยนะครับผมเมื่อในอดีตเนี่ยเธอไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่นักมวยปล้ำหญิงชั้นนำไม่ใช่จอมมารน้อยไม่ใช่นักมวยปล้ำที่สวยแซ่บและพูดเก่งคนนี้ซึ่งย้อนกลับไปตั้งแต่ที่เธอเนี่ยครับสวมบทเป็นสาวน้อยเชียร์ลีดเดอร์ใสๆนะฮะตั้งแต่อยู่ใน NXT เลยครับที่บอกตรงๆว่าเธอเนี่ยดูไม่น่าสนใจเอาเสียเลยนะฮะจนทางสมาคม WWE เนี่ยเริ่มไม่เห็นแววนะฮะแล้วก็เตรียมจะไล่อเล็กซ่าบลิสออกแล้วนะฮะซึ่งเมื่อทราบข่าวมาแว่วๆเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยกำลังอาจจะถูกยกเลิกสัญญานะฮะทางด้านของนักมวยปล้ำสาวน้อยอย่างอเล็กซ่าบลิสเนี่ยจึงได้ทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะฮะแล้วก็ได้แสดงศักยภาพของตนออกมามากขึ้นโดยอเล็กซ่าเนี่ยบอกว่าคุณจะตัดสินใจไล่ฉันออกเพียงเพราะว่าฉันไม่โดดเด่นในสิ่งที่คุณกดทับความสามารถของฉันอย่างนั้นเหรอถ้าคุณอยากเห็นฉันโดดเด่นคุณก็โปรดให้ฉันได้แสดงความสามารถของตัวเองออกมาสิแล้วคุณจะเห็นว่าฉันเนี่ยสามารถทำอะไรเจ๋งๆได้มากมายเลยแน่นอนนะครับว่าเมื่ออเล็กซาบลิสเนี่ยได้โอกาสเธอจึงแสดงความสามารถของเธอออกมาอย่างดีเยี่ยมนะครับสมาคมนะฮะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะฮะและก็ล้มเลิกแผนการที่จะไล่เธอออกนะครับผมซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของอเล็กซ่าเนี่ยนะครับแฟนๆมวยปล้ำก็คงได้เห็นกันโดยทั่วกันแล้วครับนับตั้งแต่เธอได้ก้าวขึ้นสู่ค่ายหลักกับความสามารถในการพูดนะฮะและการแสดงความสามารถในการปล้ำรวมถึงอื่นๆอีกมากมายเลยครับ อันดับที่3นะฮะมาต่อกันที่นักมวยปล้ำหญิงคนนี้นะครับผมเบกกี้ลินช์นะฮะในช่วงปี 2018-2019 นะฮะจนมาถึงต้นปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยเธอเนี่ยได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ฮอตมากๆกับแฟนๆมวยปล้ำนะฮะได้คว้าแชมป์โลกหญิงมาครอง2เส้นจาก2ค่ายพร้อมๆกันนะฮะและยังเป็นหนึ่งในผู้หญิง3คนแรกในประวัติศาสตร์ของวงการมวยปล้ำที่ได้ Main Event WrestleMania ด้วยนะครับผมจนเรียกได้ว่าช่วงหลังๆมานี้นะครับเบกกี้เนี่ยกลายเป็นลูกรักของทางสมาคม WWE ไปเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับผมแต่ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าก่อนที่เบกกี้ลินช์เนี่ยจะประสบความสำเร็จจนโด่งดังเป็นพลุแตกได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเธอก็คือหนึ่งในนักมวยปล้ำที่สมาคมเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะกับผลงานที่เธอทำเลยครับเรียกได้ว่าไม่ค่อยน่าสนใจในสายตาของผู้บริหารนะฮะจนสมาคมเนี่ยเตรียมจะไล่เธอออกเมื่อหมดสัญญานะครับผมแต่ในตอนนั้นเนี่ยโชคดีที่ได้ตำนานนักมวยปล้ำอย่างดัสตี้โรสนะฮะได้เข้ามาช่วยเอาไว้ครับผมซึ่งดัสตี้โรสนะครับก็บอกกับสมาคมว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจครับเขาขอช่วยเบกกี้ลินช์เปลี่ยนแปลงซะก่อนนะฮะซึ่งหลังจากได้รับการอบรมและคำแนะนำต่างๆจากดัสตี้โรสนะครับในที่สุดเบกกี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมในที่สุดสมาคมเนี่ยก็ ได้ล้มเลิกความคิดที่จะไล่เธอออกนะฮะและให้โอกาสแก่เธอต่อไปครับผมจนภายหลังเนี่ยได้ประสบความสำเร็จอย่างมากใน WWE อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนั่นแหละนะครับผมซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องขอบคุณเลยนะครับสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำ The American Dreams นะฮะ Dusty Rhodes นั่นเองซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วนะครับผม อันดับที่2นะฮะมาต่อกันที่ big name กันบ้างนะครับผมกับ The Animal Batista นั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งสุดยอดนักมวยปล้ำรุ่น Heavyweight ที่คว้าแชมป์โลกมาแล้วหลายสมัยเช่นกันนะฮะทั้งแชมป์โลก World Heavyweight แล้วก็แชมป์โลก WWE รวมกันนะฮะเรียกได้ว่า Batista เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งบนหน้าประวัติศาสตร์ของสมาคม WWE เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งตั้งแต่แรกเริ่มแล้วเนี่ยนะครับ Batista เนี่ยเกือบจะถูกไล่ออกตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยถูกเรียกตัวจาก OVW นะฮะก้าวขึ้นมาสู่ค่ายหลักครับผมถึงแม้ว่าบาติสต้าเนี่ยจะตัวใหญ่นะฮะแต่ดูดีๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความน่าสนใจอะไรมากเท่าไหร่จนสมาคมเนี่ยคิดว่าพอเถอะเจ้าหมอนี่เนี่ยไม่น่าจะไปรอดเท่าไหร่หรอกยิ่งในช่วงที่เขานะครับก้าวขึ้นมามีบทบาทกับดีวอนแล้วด้วยเนี่ยนะครับก็ยิ่งไปกันใหญ่ครับผมว่ากันว่าผู้ใหญ่หลังฉากเนี่ยครับไม่ค่อยชอบบาติสต้าอะไรจนแทบจะไม่อยากเอาไปทำอะไรอีกแล้วต่อไปนี้นะครับผมจนกระทั่งในชีวิตจริงเนี่ยบาติสต้าได้เริ่มมาเข้ายิมออกกำลังกายกับ Triple H นะฮะเขาจึงได้มีความเปลี่ยนแปลงมีกล้ามเนื้อที่เด่นชัดและดูดียิ่งขึ้นมีราศีมากขึ้นบวกกับได้รับการดูแลและคำแนะนำต่างๆจาก Triple H นะฮะซึ่งก็แน่นอนว่ามีประสบการณ์มากกว่าในวงการมวยปล้ำเนี่ยนะฮะบาติสต้าเนี่ยจึงเริ่มมีแววนะฮะและไม่ถูกจัดอยู่ใน list รายชื่อที่ทางสมาคมจะไล่ออกครับผมและการที่บาติสต้ามาอยู่กับ Triple H ก็เรียกได้ว่าถูกทางสุดๆเลยครับผมได้เข้าร่วมกลุ่ม Evolution ด้วยกันนะฮะแล้วก็ได้รับการผลักดันจนในที่สุดเนี่ยก็กลายมาเป็นนักมวยปล้ำเดี่ยวเป็นแชมป์โลกและเป็นนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกคนหนึ่งในวงการครับผม และแล้วก็มาถึงอันดับที่1นะครับผมนักมวยปล้ำที่ทางสมาคม WWE เนี่ยเคยเกือบจะไล่ออกมาแล้วนะฮะชายคนนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากจอห์นซีนานั่นเองนะฮะแล้วก็ใช่แล้วครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับจอห์นซีนานี่แหละครับผมที่ทางสมาคม
And his name is John C.
WWE เนี่ยเกือบจะไล่ออกมาแล้วครับมันคือความจริงครับผมโดยแฟนมวยปล้ำหรือแม้แต่คนที่ไม่ค่อยติดตามมวยปล้ำเนี่ยก็คงจะทราบกันดีว่าจอห์นซีนานะครับเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะสุดยอดนักมวยปล้ำอาชีพฝ่ายธรรมะนะฮะเป็นคนดีเป็นหน้าเป็นตาของสมาคม WWE ประสบความสำเร็จอย่างมากล้นนะฮะได้ขึ้นปล้ำในคู่เอกของ WrestleMania หลายครั้งได้เป็นแชมป์โลกมากถึง16สมัยนะฮะบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยแหละครับผมพระเอกและลูกรักของ WWE จริงๆเลยนะฮะแต่ในอดีตนั้นเนี่ยครับอาจจะไม่หอมหวานเท่าไหร่เมื่อมีการเปิดเผยว่าในตอนแรกๆที่จอห์นซีนานะฮะเข้าร่วมกับ WWE เนี่ยเขาเกือบจะถูกไล่ออกที่จริงแล้วนะครับต้องเท้าความไปถึงตั้งแต่สมัยเป็นเด็กฝึกกับ OVW เลยนะครับผมโดยมีการเปิดเผยว่าซีน่าเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยครับมีข้อครหามาเยอะเหลือเกินนะฮะตั้งแต่เป็นเด็กเส้นนะฮะหรือแม้แต่ถูกกล่าวหาว่ายอมจ่ายเงินเพื่อให้ได้เป็นนักมวยปล้ำอาชีพพูดง่ายๆก็คือว่าถูกกล่าวหาว่าติดสินบนนั่นเองครับผมดังนั้นในช่วงแรกๆของจอห์นซีน่าเนี่ยจึงเรียกได้ว่ามีปัญหาค่อนข้างเยอะเหลือเกินเลยนะฮะยังไม่ทันไรเนี่ยก็วุ่นวายซะแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องลังเลอะไรทั้งสิ้นเลยครับผมที่จะไล่ไอเด็กฝึกคนนี้เนี่ยออกไปตั้งแต่ต้นนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าน่าสงสารพี่แกเหมือนกันนะฮะไม่ทันได้เริ่มอะไรดีนักเลยครับผมก็ถูกพุ่งเป้ามาซะแล้วนะฮะน่าอนาจใจแทนเหลือเกินนะฮะแต่ถ้าว่าทางด้านของสเตฟานีแม็กแมนนะฮะกลับบอกว่า เธอเนี่ยครับไม่เชื่อกับข้อกล่าวหาที่ไร้หลักฐานนะฮะหรือแค่พูดกันปากต่อปากมานะฮะเพราะเธอเนี่ยเห็นถึงศักยภาพของจอห์นซีนานะฮะนั่นจึงทำให้จอห์นซีนาเนี่ยรอดพ้นจากการถูกไล่ออกมาได้นะฮะเรียกได้ว่าถ้าไม่ใช่เพราะสเตฟานีแม็กแมนเนี่ยเป็นคนหนักแน่นแล้วก็ไม่หูเบานะฮะจอห์นซีนาเนี่ยก็คงจะถูกไล่ออกไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับผมแล้วก็คงจะไม่มีจอห์นซีนาที่โด่งดังอย่างในทุกวันนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ 5 นักมวยปล้ำที่เคยเกือบจะถูกไล่ออกจาก WWE นะฮะแต่ละคนนี้ก็เรียกได้ว่า big name กันทั้งนั้นเลยนะฮะนับว่าโชคดีมากที่พวกเขาเนี่ยไม่ถูกไล่ออกนะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ได้เห็นนักมวยปล้ำเหล่านี้ประสบความสำเร็จจนโด่งดังเหมือนอย่างทุกวันนี้ครับผมและนี่ก็เป็นเบื้องหลังเบื้องลึกของสมาคม WWE นะฮะที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันในคลิปนี้นะฮะดังนั้นถ้าใครสนใจข้อมูลลึกๆแบบนี้อีกก็ไม่ควรพลาดกับช่องสถานีมวยปล้ำนะฮะและสามารถเข้าไปอ่านเรื่องราวต่างๆเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับวงการมวยปล้ำกันได้ที่เพจ World Wrestling Mania เช่นกันนะครับผมและท่านผู้ชมจะได้ทราบเรื่องต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำอีกมากขึ้นเลยครับผมถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามสถานีมวยปล้ำเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเช่นเคยที่เข้ามารับชมกันนะฮะถ้าอย่างไรก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนสวัสดีครับ